เหรียญห้าสิบสตางค์ขายได้ สามพัน บาทจริงหรือไม่ เป็นห้าสิบสตางค์ปีกาญจนาภิเษก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่จอยแล้วนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเหรียญเล็กๆกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีกาญจนาภิเษกนะคะ เป็นเหรียญทองเนื้อทองเหลืองนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ ว่ากันว่ามี อ่าช่องหนึ่งนะคะ ที่พี่จอยพบเจอนะคะ บอกว่ารับซื้อถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีกาญจนาภิเษกที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ เหรียญนี้ก็ยังมีใช้จ่ายในปัจจุบันนะคะ แต่ก็พบเจอเจอได้น้อยมากๆเลยนะคะ เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะคะ พี่จอยไปพบเจอมีช่องหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขารับซื้อถึง สามพัน บาท พี่จอยก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าจะจริงหรือเท็จนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช่องดังๆที่พี่จอยดูที่เขารับซื้อนะคะ ก็มีแบบว่าด้านหน้ากับด้านหลังแบบเอียงๆก็มีรับซื้อ สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าพระเศียรตรงกันแบบนี้นะคะ ไม่มีราคาซื้อขายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพระเศียรกลับเมื่อไหร่นะคะ เมื่อนั้นมีราคาแน่นอนสำหรับเหรียญปีกาญจนาภิเษกทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า ตังค์นะคะ หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท ถ้าเป็นพระเศียรกลับ ขายได้นะคะ ขายได้ แต่ที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นพระเศียรตรง แล้วก็ไม่มีความพิเศษใดๆทั้งสิ้น แต่ที่พี่จอยมาพูดถึงก็คือ อยากจะถามว่าจริงหรือไม่นะคะ ที่มีบางช่องรับซื้อถึง สามพัน บาท พี่จอยอยากขายนะคะ ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆมีใครขายได้บ้างหรือเปล่า มีใครที่ขายได้ก็มาเล่าสู่ให้พี่จอยฟังนะคะ ก็อยากขายนะคะ เพราะว่าพี่จอยเป็นคนชอบสะสม ก็เก็บสะสมทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือว่า อ่า เป็น เหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะคะ ก็แต่ว่าพี่จอยไม่ได้เอาจำหน่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มรดกตกทอดด้วยก็มีนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ใครให้ ราคาที่ พอจับต้องได้พี่จอยก็อาจจะปล่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็อยากถามเพื่อนๆแค่นี้เองนะคะ ถ้าใครนะคะ ใครขายได้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก ไลค์ทุก กำลังใจที่เข้ามานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ให้กำลังใจกับพี่จอย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลิน หรือว่าได้ความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ การสะสมก็คือการออมของเรานั่นเอง เราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครมี เหรียญห้าสิบสตางค์ปีกาญจนาภิเษก สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบนี้ก็ ลองเก็บสะสมดูข้างหน้าสดใสแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ